สวัสดีค่ะสวย
ๆ สวัสดีค่ะ นี่
ก็
แม่เจ็บพุ่น
คลิปใหม่พี่น้อง มันสิยาวโพด มันก็เลยเฮ็ดเป็นหลายคลิป
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ อ่ะ
นี่บ่
บ่เห็น
พี่
มา ใจเย็นๆ นะคะ
แม่ตุ้ยเนี่ยเราก็อึอะอึอะอยู่แท้ สิไปเบิ่งมัน
ขั้นซ้ำนี่โอเคเลยเนาะ
นี่ซ้ำนี่ คันเฮามาเก็บตอนมันกำลังสิขึ้นลำต้นน่ะ มันได้อยู่ นี่มันแล้วเด้
เราต้องเอานั่นล่ะเบี้ย คันมันดอกใหญ่คือสิได้ล้นตาแล้วล่ะ
โอ้ย นี่ล่ะดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่บ่แซ่บเนาะ
โอเค
ถ้าแบบไปไกล ถ้าเอาแบบไปไกลน้ำเนี่ย เอาดอกนั่น เอาว่าดอกน้อยๆ นะ เอา ข้างๆ กันนะ
อยู่
ถ้าแบบไปไกลเด้อ แบบไปไกล แบบใกล้ อันนี้แม่นบ่
โอ้ย อันนี้ก็กินเนาะ กินอีหลี
แบบไกล แบบไกลเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
เพราะว่าหันเขาสิบ่เกิด โอ้ ดอกนี่งามเนาะ นี่แม่ ดอกนี่แม่
อันนี้นี่ ห้า หก เจ็ด
เจ้าเห็นบ่ดอกนี่
บ่
หลายดอกบักงามบ่เห็นมัน มื้อนี้มีแต่ดอกน้อยๆ แต่มีกินอยู่นี่ เพีย ล่ามมาพี่หนูขวัญ เพีย เพีย
ดอกไงบ่
ว่าเห็ดอันนี้มันดอกซ้ำนี่ล่ะ
โอเคไหม
โอเค
เอาไหมดอกนี้
ไม่เอาหรอก ขามหัวมาพี่
เห็ดอันนี้มันดอกซ้ำนี่ล่ะ
เป็นเห็ดเผิ่งใหม่เลยเนี่ย
เออ มันเป็นเห็ดเผิ่งอัน เห็ดเผิ่งอัน ดอกน้อยๆ ซึ่งเฮาบ่เอาปีกายเนี่ย ที่เฮามาเก็บเฮาบ่เอา
เพียที่เฮาไปพ้อจุ่มหนึ่งอัน 100 ดอกอันแหม
เออ กะเฮ็ดอันนี้ล่ะ
บ่มีบ่ เฮาบ่ไปเบิ่งบ่
นี่อยู่นี่ อยู่หัวมุมนี่
เฮาบ่ไปเบิ่งบ่
ไปก็ได้
100 ดอกเลยบ่
อันนี้ก็แม่นแน่เนี่ย
ได้เต็มกระตาได้แม่จิตหมู่เดียวอะ เนาะก่อน
จนเฮาบ่เอา เฮาหนัก
อุ้ย เหยียบ
แต่มันหังดอกน้อยเนาะ เห็ดอันนี้เนาะ
เห็ดนี่มันดอกน้อยตัว มันนี่เด้อ อู้ สองดอกแล้ว อู้ เป็นเงาเลย
เก็บมาโลด
เก็บ เก็บเพื่อสิทาย
โอ้ย พุ่น มันย้ายไปพุ่นเห็นบ่
เดี๋ยว ขวัญมาพี่ มาได้พี่ก่อนนะ
เอาวะนี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ วางของก่อน มันหลาย แต่ว่ามันห่างดอกน้อยเนาะ
น้อง เห็ดอันนี้มันดอกซ้ำนี่ล่ะ เห็ดอันนี้ใหญ่ขึ้นมากกับบานเลย เห็ดอันนี้
แต่ว่าเห็ดอันนี้มันแซ่บเด้
นี่เห็ดอันนี้
ทางใดอีก
แซ่บบ่
เบิดละ เดี๋ยวเอาไปละ เดี๋ยวน้ำแม่ป้าพุ่น เดี๋ยวเขาย่างเข้าไปเบิ่ง
นี่ดอกนี่ดอกน้อยๆ แม่ป้า ทางหลังแม่ป้านะ
ใส่
แม่ป้ามา แม่ป้ามาเบิ่งทางนี้ด้วยแม่ป้า ป้า แม่ป้ามาพี่
พักเงินเนี่ย
พี่น้องทางผัว
เอาไปเบิ่งอันหัวมุมนี่ก่อน หัวมุมวังนี่ นี่เฮาค่อยขึ้นไปเบิ่งว่าหั่น เพราะเฮาสิบ่ขึ้นมานี่อีกเด้
หัวมุมตรงไหนคะ
เฮาสิย่างโคโลไปรถเลยเด้
แล้วก็สิย่างมันทางบ่
เออ บ่ เฮาก็สิย่างโคโลไปรถเลย
โคโลขึ้นรถ
หลายอยู่ดอกน้อยพี่น้อง โอ้ย น้อยไปคือเก่ามันเนาะ
มันได้เปิดแล้วเด้ โอ้ อันนี้
เป็นเห็ดเผาะบ่
มันเปิดแล้ว
ดอกน้อยแล้วก็ข้านเก็บ
ใหญ่อยู่เด้อล่ะ แต่ว่าอัน
นี่เอาบ่
ทากบ่อันนั้น บ่กินมัน
มันหลายหม่องนี้เลยบ่กิน
บ่
หลายแต่มันดอกน้อย มันแม่นว่าเก็บเห็ดน้อยเด้ มันดอกส่ำนี้เห็ดอันนี้ น้อยแฮง
เอาเหยียบ กินแล้ว ดอกส่ำนี้ก็
เห็นบ่ กิน ต้นแม่นอีตาเห็ดเด้ น้อยแฮง
จุดประสัง
ดอกละคำ
ปูเนาะ มัน
แม่นวะ โอ้ย เหยียบ
โอ้ย มันบ่แม่นได้ล่ะขวัญ
แม่น
แม่นบ่นี่
มัน โน อันนั้นไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
เอา
ดอกใหญ่พอบ่ นี่เห็นไหมคะ ดอกใหญ่มันอ่ะ
เห็นอยู่
ผึ้งหวาน แม่นน่ะเนาะ รุ่นนี้ รุ่นนี้เก่งเด้เนาะกิดเนาะยายเนาะ
เดี๋ยวนี้ปีนี้กลายมาเป็นยายแล้ว
แต่นี่ล่ะเสียบนี่จับจอง
จอง จองมือใหม่มากกับบานจ้ะแม่
เฮ็ดนี่บานไว้ๆ จ้ะ เอาบ่ดอก
ดอกละคำเอาสิคะ
อุ้ย ดอกงามอยู่ อยู่ในดินเนาะ
มีดใหญ่ก็เห็ด
มึงเล่าเบาอยู่ผู้เดียว เห็ดอันนี้ซ้ำนี่ล่ะน้อง
เห็ดเผาะนะคะ
แต่คันบานแล้วบ่แซ่บ
ในดอกหนึ่ง แต่ว่าให้ไว้ให้แม่ป้าจะกินซะ มาพี่ คุณเห็นปะ นี่เห็นปะ
อุ้ย หลายหลายหลาย
โอ้ย จะแม่นหลาย
หลายคัก
หลายคัก
พี่เด้
พี่
พี่
พี่ พี่ พี่
อะ
ถ่ายไหม
ถ่ายสิ
พุ่นมีแต่เห็ด เออ บางนั้นมันต้องขึ้นเนาะพี่ว่าเนาะ
แต่ว่าขอให้ดอกใหญ่กว่านี้บ่ได้บ่
เนาะ เห็ดนี่ซ้ำนี่ล่ะ บ่ต้องไปเรียกร้องนางหลายกว่านี้ มีแต่นางสิบานล่ะมัน
ทากอะ ทากมันกิน
เอาแม่ป้าคือบ่ตัด
แม่ป้าถ่ายอยู่เด้
กระถ่ายเจ้าตัดนั่นล่ะ ตัดเอาโลด
พี่น้องทางผัว
พี่น้องทางผัว
เอาดอกนี้
ดอก
มันได้นั่งแล้วเด้
ดอกของเพิ่นงามเว้ย
มางามดอก โอ้ นี่ดอกนึง
มื้อนี้มีแต่เห็ด
อ่ะ เก็บ เก็บ เอาเก็บเลย คันมันดอกน้อยก็สิถ่ายมุมไกล เอาเก็บไปเลย
มันบ่น้อยไปเด้ล่ะ มัน ถ้าเอาไว้นี่มันคือท่ากินเลยน่ะ
โลขึ้นมามีแต่มันสิบาน เออ บานนี่
ท่ากิน
แกงคำละดอกพอดีละ เห็ดเผาะเนาะ
ดอกนี้บ่เอาดอก
เห็น
นี่เด้ หมู่มัน
เห็น
เพื่อนตัวหนึง
นี่
นี่เด้ นี่เด้ ใหญ่ไปนี่เด้
หมุนรอบทิศ
หาน้ำเนี่ย
มาหาตัว
ไปเอามากันนักดูเด้อ
นักแล้ว
นักแล้วเนาะ
อู้ พุ่นน่ะ อู้ พุ่นน่ะ
ไม่อยากฮอด
หลาย พุ่นน่ะ ตาดอกใหญ่ๆ อู้ พุ่นน่ะ
เธอเอา <laughs> เธอ ตาเธอไปอยู่
เอาไปเอามา
เดี๋ยว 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 นี่นี่
เอาไปพี่อย่าเหยียบเด้อ
นี่
ข่อยว่านางตื่นเต้นโพด บางเทื่อนางก็บ่ได้แนมกล้อง
เออ
เอาหาให้อยู่เด้
อ่ะ
เอาไหมสิตั้งสติไหม พุ่น เฮาถ่ายอยู่พี้ไปตัดอยู่พุ่น
ไม่ หมายถึงดอกนี้มันอยู่นู่น
เอาจับให้ซะ
เอาไปสิจับมันมาหาหมู่มันบ่
เอา เอามาพี่ พี่น้องมา
ค่อยๆ อะค่ะ
อึอึอะอะอยู่ เอาเห็นแต่เหยียบเนาะ ซุ่มบ่ทันได้เห็น
บ่ไปเหยียบดอก สิเหยียบเฮ็ดหยัง เที่ยก็ได้ตัวบ่ได้แม่เบิดแล้ว
เอา
นี่เด้
ตัดแม่พี่ยะ
เอาตัด
ใจ
นี่ มันก็เมียแล้วเด้
บ่เมียดอก เมียเฮ็ดหยัง
เห็นบ่ มีแต่ดอกน้อยๆ เต็ม
ทำงานได้นี่
คลิปเสื้อก็อย่าเพิ่งลงเบิด
เอา
ก่อนที่จะไป
เป็นบ้า ผู้ใดสิไปลงคลิปมื้อเดียวห้าหกคลิป
บ่ หมายถึงแต่
ดอกน้อยมัน
มีแต่ดอกน้อยๆ อยู่เนาะ เดี๋ยวสิเห็น ดอกน้อยหลายมันก็ถ่ายยาก เดี๋ยวสิถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่ง ไปยา
เบื้องหลังคนใด
กับกิติยา
อู้ แซ่บเด้นี่ งามอยู่เนาะ
มีหอมแม่ป่าอยู่
แม่ป่าอยู่ไส แม่ป่าจิตติยาบ่
พี่ยาเจ้าบ่เห็นแม่ป่า เจ้าบ่ายแงกๆ อยู่
งามเนาะ มันคือมันเป็นหมู่ คือหมู่ใหญ่ๆ คือว่าหั่น
พุ่นดิ ไผบ้านบ่เป็น มันใบไม้ใบใหญ่ซื่ออยู่ มันเลยบ่เห็นดอก มันเห็นดอกน้อย
ใส่คน
กิติยา เพราะว่ามันเธอเห็นไหม กล้องก็เป็นจั่งใด
ง่ายอยู่เด้อ
พี่ มันกำลังสิขึ้นพี่เต็มเลย ก็เอาดอก
ลุกขึ้นตรงๆ ยืนตรง
ยืนตรง
ยืนตรงๆ เดี๋ยวเฮาสิบอกไปเอาอยู่ตรงใด ยืนขึ้นก่อน ห้ามก้าวขา นี่ หันมา
เออ
เอ้ย
ไอลิน ไอลินน้ำก้นเย้ยแบบนี้ โอ้ย เย้ยหลาย
พี่ยา
ถ่ายกล้อง ต้องไปตัดออก ดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
นั่น ไปยังเอามาจูหน้ากล้องคักเนาะ
จักดอก
พี่ดอกใหญ่มัน
เอาดอกใหญ่
ที่จริงมันพันธุ์ใหญ่อยู่ผู้ใดบ่
อันนี้พันธุ์ใหญ่
เออ พันธุ์ใหญ่
เธอเฮ็ดดอกให้มันเฉลียงกัน อันนี้เฮ็ดดอกให้มันอันขนานกันกับกล้องฉันได้ไหม
โอเค โอเค โอเค
ดอกหนึ่งอยู่ในดิน ในอัน
เฮ้ย กินละ
เธอก็อย่าเอามาใกล้หลาย เดี๋ยวฉันสิเอากล้องไปเองดอก <laughs> ดอกหนึ่งในป่าหญ้าเนาะ โอ้ย มาเอาผิดก่อนมา
ไม่เห็น เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่อย่าสูนเถอะเว้ย
จัก เป็นว่าถืกตา ถืกใจ
อ่ะ พี่ย่ามาตัด
มาแล้ว แล้วมาตัด ตัดให้มันแล้วสองอันนึงเนี่ย
สูนแล้วเด้นี่ เออ เออ มันโจรกินไปแล้ว
ดอกไงเด้
คลิปนี้ <laughs> มันเริ่มเมื่อยแล้วเด้
มันเมื่อยเด้
เออ
ดอกใหญ่ไหมล่ะ
ศูนย์
มันศูนย์ มันเอาขาไว้ให้เห็นบ่งาม มันต้องเอาให้มันขนานกันกับกล้องแบบนี้
โอ้ย
อ่ะ
อ่ะ กินไปหมดแล้วแหละ
มันกินหมดละ
แล้วไง
แล้ว
มือดำแล้วก็
งามคักบ่
โอ้
ให้มันขนานกันกับกล้อง
คืองามคักแท้
เออ แบบนี้ละ
คือจังอันนี้หยังก็
ตุปุอยู่
ล้มลุกแหม อิหยังก็
ตุ๊กตาล้มลุก
เออ
โอเค
เดี๋ยวบ่
เอา อย่าเอาไม้ติงใส่ดากกันแม่นล่ะ
เอามันโหลดมันสิไปขึ้นมาอีกบ้างนี่นะ
เอา เอา เอา
พี่ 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 ก็ดอกงามๆ เห็นบ่ ดอกสวย
นี่ละ ซ้ำนี่ละ
ไปมาเต็มตะกร้าเลยเด้อ
ได้เต็มตะกร้าแล้วจะบอกเจ้าไม่ไง
พี่
มีเลย
ไปก่อน
เถียงกันตลอด เอ๊ะ
ก็เป็นประจำมาแม่นบ่
เถียงกันแต่ก็ไม่ตีกันนะคะ
จกขึ้นมาแล้วก็ตัดอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องยกมาใส่กล้องก็ได้ มันค่อยนิ่ง เออ ตัดเลย
ทำไมกล้องเธอไม่ติงน่ะ มันก็ไม่นั้น
ขาเข้าเล็ก
เดี๋ยวรู้อยู่ เอานี่
เอาเจ้าก็ได้หลายดอกเป็นยังไง
แล้วก็เอาไว้ตรงนั้นล่ะ ไม่ต้องยกมาใกล้กล้องก็ได้ <laughs> แล้วกล้องจะทำเอง
โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง
เฮ็ดยูทูบตั้งหลายปีแล้วยัง
เสียดายเนาะ
ได้สอนกันเฮ็ดอยู่
บ่ได้เอาไม้มา มันสั่นตัวเปีย
มันอยู่ อันนั้นมันน้อยโพดไหมเธอ อันนั้นไหม อยู่ขาเขาเธอน่ะ อยู่ใบนั้นน่ะ เออ อยู่ใบกับมือเธอเนี่ย เออ ว่ายังเราบ่เอาเธอ เอาส้มในใส่กระตาซะ <laughs> นั่นล่ะ ฉันบอกให้เธอเอาดอกนั่นล่ะ น้อยโพด
น้อยบ่
เออ ไป เก็บใส่กระตา นี่ นี่ ดอกนึง
อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้ามันบ่มี
เห็ดก็จะแม่นดอกน้อย โอ้ย กล้องก็เป็นจังได
อยู่หนทางเข้ามาเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ หนทางมาเขาจอดรถนี่
อ่ะ ตัดขา
ใหญ่คักเนาะ เอามาอวดซื่อๆ ได้มาแต่ไกลๆ พุ้นเด้นี่
แต่ว่าก็แกงแซ่บเด้อพี่ยาซั่น
เอามาอวด เอามาอวดซุมบ่เคยเห็น
ใหญ่แฮง
ดอกงามได้ล่ะ บ่
มันมีใหญ่คัก มันใหญ่ขึ้นมา
สองดอก
เออ ตัด ตัด ตัดนะคะ อยู่ในป่าบ่มีหรอกพี่ยา ป่า
นั่นเลย
ข้างหลัง
นี่เป็นทางเดินตัวนี้
ใช่ ทางรถอีแต๊ก ทางรถอีแต๊ก บ่ ทางนี้บ่มีหมาบ่มีหยังหรอก
แม่นบ่ มีขี้หมาบ่
บ่ แต่ขี้คน
ปุปุอิปิ
กำลังสิขึ้นบ่ โอ้ ดอกงามอยู่ โอเค
ดอกหนึ่ง
โอ้ กิตยาคือหมานแต่ว่า ยาย
ยาย ยาย ไป
สวย แต่ดอกเล็ก ยายเนาะ
อ่ะ
เห็ดเผิ้งขาวน้อยเอง
โอ้ย ก็รุ่นนี้ล่ะพี่ยา
งามเนาะ
ไว้ ไว้ ไว้มาตั้งพี่ โอ้ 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 หยังเนาะ
แม่นเราไปฆ่าเสียกบ่ ฆ่าน้ำ
แม่นเราไปหาเคี่ยวเห็ดหน่อยวะ
นี่เห็นบ่ เห็นบ่ นี่
มันเอาบ่
ดอกนี้บ่เอาดอก
นี่ใดอีก
นี่ มาเลยมาล่านี่
ไปเลยบาลาแล้วบ่ ไป ย่างไปค่อยๆ เด้อพี่น้อง
เขาไปเห็นมัน
เขาทางใด
นี่
ป๊าด
ผมว่าเขาไปเห็นมันได้ดอก
อ่ะ
นี่บ่
อื้อหือ ไปเลยบาลา
สวยอีหลี
เหยียบได้อน้อง อยู่หั่นมีหลายดอกอยู่เด้อ
กิติยาเหยียบมันจุ่มเท่าไหร่นี่
ไม่ได้เหยียบอะไรทั้งนั้น
ใช่เหรอ
เสียงเขา